It's the motherfucking D-O-Double-G.
รอให้ได้ปะ
กำลังเข้า
เอ็มทิ้งแอควานมาให้หน่อย
มีแค่นี้ มีแค่นั้นมีแค่นั้น advance อ่ะ นี่ไงมีอันดำอีกอันนึงอันดำอีกอันนึง อันดำอันดำอ่ะลากใกล้ๆลากใกล้ๆให้ละ
มันยิงอะไรวะยิงซอมบี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่มี
น่าจะคนเดียวนะดูจากเสียงแล้วอะ เก็บเข้าตัวอีกอะ
เข้าได้แล้วแต่มันเลย
พี่
ฮะ
ซอมบี้วิ่งอยู่แถวโกดังไอโกดังอ่ะ
โกดังที่เราบวกกับมันอ่ะนะ
โกดังสามอันข้างบนอ่ะมีซอมบี้วิ่งอยู่
ให้จะเข้าไหมเดี๋ยวออกให้
น่าจะไล่มันน่าจะไล่มานั่นแหละคือน่าจะฟาร์ม
กำลังจะกลับอ่ะนะคิดว่าสอง
มาข้างหน้า
ให้พี่ออกนะ ทำเลย
วิ่งไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปเข้าแทนไปตรงนู้น
ได้ยัง เข้าเลยนะ
แพทใช้กล่องฟ้าใช่ป่ะพี่จะได้หักไว้ก่อน
ใช่ หักรอเลยหักรอเลยไม่พออยู่แล้ว เสียงค้าง
เฮียแหลกจัดเลยเฮียขนาดกูคิดว่าจะกล่องยังโหลดช้าเลยตั้ง3 วิ
แกะเลยเดี๋ยวผม ไปนะ
กูพยายามอยู่พยายามอยู่
มันมากันกี่คน
ไอ้บิ๊กช่วยเลยก็ได้พี่นี่เข้าเลยพี่
ไม่รู้อ่ะ จากมี3 4มีปืนอยู่
ใครยิง
3กระบอกเกิล
มัน
6แล้วก็ปืนพก
ไอ้เหี้ย
อยาก
นกยิงอะไรวะน่ะ
แพทเอาสักอะไรไป ฝากใครพี่ดักใช่ไหม
ใช่
แพทสักอะไรไปดิ
พี่นกยิงอะไรอ่ะ
อยู่ในพุ่ม
ทั้งหมดเลย นะ
ขับมากเฮียมันแบบ นุ่มอะไร
จัดเลยพี่
มีแต่เสียงลมอ่ะ
แต่ละไป
เอากุญแจไหม
เดี๋ยวไปเอากุญแจเดี๋ยวไปเอากุญแจเดี๋ยวไปเอากุญแจ
มา
มีแต่ถังน้ำมัน
เราแต่กุญแจออกมาพี่
ไม่แล้วคราวนี้เราก็ดอดักยิงมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
รอตอนนี้รอ
มาที่รถเอาให้มันตายใจก่อนว่ามันไม่มีใคร พอมาถึงรถปุ๊บเรายิง
ยิงเข้าพุ่มเลยนะ พุ่ม
ก่อน
ไม่
ก็พุ่มไง
เอาแค่เราเห็น อากาศมาก
แต่มันจะโดดมันจะต้องวิ่งผ่านตีน้อยก่อนตีน้อยตบหลังก็ได้ถ้าวิ่งผ่านแล้ว
แต่ตอนนี้อย่าเข้าพุ่มแล้วส่งเสียงพี่
รถอยู่ไหนรถเราอยู่ไหน
นอก
ยิงไอ้เหี้ยเอ้ยอย่ายิงสวนอย่ายิงซ้อนกันนะเว้ยกูดักอยู่ใกล้อยู่ เดี๋ยว
ต้องให้คนในยิงรถ
ไม่ถ้านอนในพุ่มใครนอนในพุ่ม แบบนิ่งเลยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องขยับ
เดี๋ยวรอใช่รอ
ยิง
ไม่คนยิงอ่ะคนยิงอ่ะเห็นเป้าแล้วยิงนะเดี๋ยวส่วนพี่เดี๋ยวพี่เข้าไปเสิร์ชตัวเอง
ไม่ต้องเอาเข้าพุ่มดีกว่า แต่ให้มันเข้าพุ่มก็พอมันจะหามันไม่
รามไม่ไป ไม่รู้ว่ามันขึ้น ข้างหลัง
เอาเป็นว่า มันมาทางไหนมันก็ต้องมาประจบรถพี่
จะเจอเราก่อนไงถ้าไม่ใช่ถ้ามันเจอพี่ก่อน
เสียงเงียบมากเสียงเงียบมาก
ไม่อยากเข้าพุ่มเหมือนกัน
อย่าหันหน้าพอ
เอาเป็นว่าในวิชั่นกัน
พอได้ยิน
ก็เห็นยิงนะพี่
เห็นตัวแรกอ่ะ
มันเห็นเรา
ตัวแรกอะอย่า รอดูก่อนว่าอีกตัวมันมีมากกว่าหนึ่ง
มีซ้อนไหมแค่นั้น
เอาแล้วพี่
ไม่อันนี้มีวิ่งกันมากันหรือว่าเอารถกันมาด้วยเนี่ย
มาพี่
โอเคหน้าที่พี่คือกูขับ ขึ้นรถแล้วกูกลับเลยนะ
หน้าผมมาหนึ่งหน้าผมมาหนึ่งใช่ใช่กำลังเดินไปโกดังกำลังเดินไปโกดัง
อ๋อมาแล้ว
เดินไปโกดังเดินไป
โกดังไหนวะอ๋อโกดังข้างหน้า
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เดินมารถ
เดินไปทางขวาทางขวาที่เป็นบ้านเยอะ
โอ้โหทางกูดิ
มาทหารมาทหาร
ทางกูดิ
ทางทิศเอ็นอะดักระวัง
เอาข้างหลังก่อนเฮียไม่ไหวไม่ปลอดภัย
พี่เก้งดูทางหน่อยผมไม่เห็นเพราะขวาผมมันหินบัง
ถนนใช่ไหมพี่จะดูซ้ายให้นะ
พี่ดูไว้นะดูตรงบ้านมันนะเพราะผมดูตรงนั้นไม่ได้
สูบไป คุณ VS ครับ เออก็รอมันมาจ่อๆนี่
ผมอยู่ด้านหลังพี่ตอนนี้
ไอ้อะ
ไม่มียังเงียบอยู่
เนาะผมเงียบอยู่
ลองแล้วนะ
เฮ้ยมาเดินมาเดินบนขวามา
เฮ้ยพี่ดักข้างหน้าพี่
หน้าดักหน้าดักหน้าดัก
แอบแล้วแอบแล้วแอบแล้ว
ผมยิงนะ
แอบแล้ว
ผมยิงนะ
อย่าเพิ่งหายตัว
ได้อีก
ผมยิงนะ แล้ว
ยิงบิ๊ก
เจ็บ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 
สวย เคลียร์รู้ศพรู้ศพอีกตัวหนึ่ง
เจ็บยกกันไม่กี่คนยก
ตายตาย นอนต่อนอนไปนอนไปนอนไป
คนยก ไม่คนจะยกหมดจะยกหมดจะยกหมด
เออ รูดของรูดของรูดของก่อน
ตีน้อยกับพี่กิ๊กเอ้ยพี่
ใช่ใช่ผมอยู่
เก็บใส่เป๋าพี่
เก้งอยู่ตรงนี้เลย ไม่รู้พี่อยู่นี่
เป๋าเล็กเป๋าเล็ก มีอะไรของขี้
มันน่า มันรู้ว่าเพื่อนมันโดนแล้วมันน่า จะอ้อมตอนนี้อ้อม
มีส่วนมีส่วน
เมื่อกี้เราโผล่กี่คน
ประมาณ3
เราอีสานแล้วเนี่ย
911เกาะใหญ่พี่เก็บเกาะใหญ่ได้ไหมเกาะใหญ่น่าจะมีของว่ะ
ลากเข้ารถเลย ตรงหน้าหรือเปล่าวะใช่หรือเปล่าวะไม่แน่ใจวะ ยังไม่เห็นอีกแป๊บหนึ่ง ใช่คนหรือเปล่า
ก็ใหญ่มี night vision ไอ้เหี้ยกูขอใส่ night vision แล้วกัน
มันน่าจะบอกเพื่อนแล้วแหละตอนเนี้ยว่าเฮ้ยมีคนดักเราว่ะใกล้รถ ว่าเพื่อนมันจะทำ ไม่มันน่าจะเห็นไอ้บิ๊กเมื่อกี้วิ่งอ้อมใช่ไหมบิ๊ก
ใช่มันมาหยุดตรงหน้าผมพอดีเลยพี่ มันก็ทำอะไรไม่รู้อะสักอย่างผมก็เลยเปิดยิงแม่ง
ไม่ พวกกำลังจะยิงพอดีไอ้เพชรก็ เกยให้ก่อน
เฮ้ยพี่แม่งวิ่งมาใกล้ๆผมเลยอะ
เอาเป้ เก็บรถไหมเอาเป้เก็บรถนะครับปืนอะ
เห็นหรือเปล่าอะคือใกล้มากอะ
เอา
เอาอะไรเก็บรถไหม
เดี๋ยวดิ
ใส่ SUV ไปแล้วพี่
โอเค
โกดังผียังนิ่งๆอยู่นะโกดังผียังยืนอยู่เลย
บ้านพักไม่ผิด
มันชื่ออะไรเมื่อกี้ไอ้เพชรยิงอ่ะ
มีแต่ของดาดๆว่ะ
โอซอน
ของที่มันฟาร์มมาสดของไม่ดีธรรมดา
ของไม่ดี
เอส
มีเสียงคนวิ่งอ่ะ ไม่ดูครับไม่ดูเฮ้ยโกดังครับ
กูวิ่งวิ่งครับ
แล้วตอนนี้มี
อยู่โกดัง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 
โกดังไหนพี่เ
โกดังไหน
โกดังข้างแพทโกดังหลังแพทริกโกดังหลังแพทริก
ฮ้ยแพทออกมาแล้วหน้ามึง หน้ามึงหน้ามึงแพทหน้ามึง
มีคนว่าถ้ามันวิ่งมาขนาดนั้นมันต้องมีดิ
แป๊บมันวิ่งออกมาแล้วนะ ไม่เห็นจุดแล้วนะ ในนี้เหรอพี่
ใช่ซอมบี้ซอมบี้
ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่
ซอมบี้มาตามกู
ไหนวะ
เดี๋ยว
สามตัว แต่ซอมบี้
คนเมื่อกี้คนวิ่ง
ตัดเลยไม่มีหรอก
บอกแล้วมันน่าจะส่งให้คนสักคนหนึ่งอะมารถ
มีอีกอย่างเดี๋ยวมาเดี๋ยวกูรอที่รถละกันเดี๋ยวกู
ก็ไม่มาเลย
อย่าง
ก็วิ่งเลยสองคนจะวิ่งแอบ เอารถ
มีอยู่สองอย่างอ่ะไปล่าเลยแล้วเดี๋ยวเอารถกลับ คันหนึ่ง
มันรู้รถแล้วอ่ะมันรู้รถเอารถออก
มันรู้แล้วอ่ะเออเอารถออกเลยนะงั้นพี่กลับเลยนะ
มันดูรถคือ
มันรู้แล้วว่ามัน
มันไม่มาที่รถเชื่อพี่เลย อืม
แล้วเราก็เอารถออกเลย
ใครจะไปกลับกับพี่ไหมหรือว่าจะไปล่ากัน เดี๋ยว1 2 3 4 5 6มี6คนพอดีป่ะเนี่ย ชักหนึ่ง
เอาออกเลยหลายจุดเลย
นั่งเหรอนั่งผีร้องเยอะอะพี่
นั่นขอฝาก
มาฝากของหน่อย มีกี่คน
พี่ข้างในพี่ชิบหายแล้ว
หลังตัวนึงหลังตัวนึงหลัง
5 5
กำลังถอดชุด
6มี6คนพอดีรถขับรถกระบะกันได้นะ โอเคไหมนะ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวผิดทาง
ใครตามวะเฮ้ย
ออกทางไหนวะเนี่ย
กลับมาจากไหนไม่รู้
ไอ้เหี้ยใครเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมเก้งเปิดประตูข้างนอกให้หน่อยพี่
เจ็ดหรือเปล่าไม่รู้
ขับออกไปก่อน
ครับ ลุก ครับตรงนี้ได้ป่าวะโอเคได้ไปแล้วนะ
แต่พวกนี้มันได้เว้ย
ไปแล้วครับ เรามันแก๊งขโมยรถชัดๆเลย เหี้ยเอ้ย
แล้วลูกปืนไปทิ้ง เอ้ย2 แม็ก เว้ย
มึงหากับกระสุนเยอะบ่อยนะ
ไม่รู้ไปเก็บอะไรออกมานะไอ้เหี้ย ไอ้ <coughs> นายพี่เก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหยัดแป้งตีลังกา
นั่งหงุดหงิดเนาะ
นั่ง
พี่หน่วยมันกัดลูกตา
ประตูโดมเปิดอยู่
แรกนะพี่มันเปิดอยู่อันหนึ่งแล้วอีกสองอันมันปิดอ่ะ
ใช่ใช่เปิดอันขวาสุดปิดสองอัน
แต่อันขวาสุดอะผีมันออกมาพี่ อันเล็กๆ อันฟาร์ม
โอ้โหสุดยอดการขับรถกู
PS เหรอ
เปิด
อย่าแม็กสาม
โอ้โหมันไหล
นัดก็ยิงมันตาย
รถมันไหลไงวะ
เฮ้ยคุณท็อปเข้าได้
อ๋อยังไม่เสียซอมบี้
มีใครอยู่บ้านบ้างเปิดประตูรอให้หน่อยดิ
พี่ถามจากการซอมบี้ในกระสุนมีน้อย
มีใครอยู่บ้านบ้างมีใครอยู่บ้านบ้างมีใครอยู่บ้านบ้างพูดหน่อย
แตกเหรอ
ไม่เห็นพี่หนูไม่เห็นพี่มาเลยพี่ เท่านั้น
ไม่ใช่บอกไว้ก่อนไงบอกมีใครอยู่
ท่าเรือไหม
กำลังไปกำลังเข้าไป
เราต้องทอดกางเกงเลย
โอเคถึงแล้วจิงจุ้ง
ใจเย็นอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าเหยียบระเบิดได้อย่าเหยียบระเบิดมันยัง
ยังไงจะเข้าไปช่วยไหมเนี่ย
เข้ามาแล้วนะ
ไล่เลย เราไม่ต้อง
ไปแล้ว
ใช่ไหมแอบงัดรถเราคืนนะเว้ย
อะไรก็ไม่
อะไรนะ
ปกติมันนานไหมครับกว่ามันจะโหลดขึ้นมา
นานอยู่ สวย
ว่าเราแหละ
แวบ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจ
เดี๋ยวก็จะลงจากรถไม่ได้ก็ต้องค้างประมาณ การจะก่อน
ความแบน
มันจะเดินกลับบ้านเนี่ย
ไป
วิ่ง
ตกใจแบบพี่เก้งเจ็บอ่ะ
ตอนพวกนักเลย
ด่าพี่เก้งชุด
<laughs> เออไอ้เหี้ย
เข้าหลังอ่ะ เข้าหลังอ่ะ
เก่ง
เอาอีกแล้วกูวาร์ปหายไปแล้ว
ตัดในหมด
หมดแล้ว15 10 นาทีจะแข่งกันลงรถ
ได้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 